หนึ่งทักษะสำคัญที่ Mark Cuban มหาเศรษฐีพันล้าน ใช้มาตลอด 40 ปี ในเส้นทางของผู้ประกอบการ Mark Cuban มหาเศรษฐีพันล้านชื่อดังจากรายการ Shark Tank และเจ้าของทีมบาสเกตบอลใน NBA อย่าง Dallas Mavericks ได้เผยว่า ทักษะที่สำคัญมากที่สุดทักษะหนึ่ง ที่เขาใช้มาหลายทศวรรษ ในการก้าวสู่เป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนั้นก็คือ การเป็นผู้ฟังที่ดี เนื่องจากส่วนตัวของเขาเองนั้น เขาเป็นคนชอบพูดมากกว่าฟัง แถมยังเป็นคนประเภทที่ชอบตัดบทสนทนาระหว่างที่คนอื่นพูด เขาจะชอบคนอื่นแย่งพูดแทรกขึ้นมาทุกครั้งไป โดยเขาเล่าย้อนกลับไปว่าเมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้ว ตอนที่เขาอายุประมาณ 22 ปี ได้มี mentor หรือพี่เลี้ยงคนหนึ่ง ให้คำแนะนำกับเขาว่า คิวแบน ฉันรู้ว่านายเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้น ถ้านายอยู่ในห้องประชุม จงเป็นผู้ฟังที่ดี จงตั้งใจฟังเนื้อหาในระหว่างการประชุม โดยทุกครั้งที่นายจะเข้าห้องประชุมนั้น ทันทีที่นายนั่งลง ให้นายหยิบสมุดโน้ตขึ้นมา แล้วเขียนคำแรกลงไปในสมุดด้วยคำว่า listen เพื่อเตือนตนเองอยู่เสมอ และนับตั้งแต่นั้นมา เขาก็ใช้วิธีการนี้ทุกครั้งที่มีการประชุมเกิดขึ้น สิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือ หยิบปากกาขึ้นมา แล้วเขียนบนสมุดโน้ตว่า listen จงฟัง และเขาก็ได้นิสัยนี้ติดตัว และใช้ตลอด 40 ปีที่ผ่านมา ซึ่งมันทำให้ตัวของเขาเองนั้น เป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น ฟังอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรียนรู้จากการฟังได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเขายอมรับว่า ทักษะการฟังอย่างมีประสิทธิภาพนั้น เป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญ ที่เป็นกุญแจไปสู่ความสำเร็จของเขา รวมไปถึงมันทำให้เขาสามารถเป็นผู้ประกอบการ ที่สามารถมีศักยภาพในการแข่งขัน และนำหน้าคู่แข่งในตลาดส่วนใหญ่ได้อยู่เสมอ โดยในปัจจุบัน Mark Cuban มีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ 4,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 137,000 ล้านบาท และเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่ 655 ของโลก ตามรายงานของ Forbes และหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ